เอาละครับเอาละตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของแสบปริศนานะครับ เดี๋ยวเราจะมีของปริศนาจากบะหมี่ราดหน้าโคคานะครับบะหมี่ราดหน้าสูตรต้นตำรับนะครับ มาให้ทายกันว่าของปริศนานั้นจะเป็นอะไรนะครับ ทั้งคู่นี้ต้องมามาทายให้ให้รู้นะครับว่าของปริศนาจากบะหมี่ราดหน้าโคคานี่เป็นอะไรนะครับ
บะหมี่ราดหน้าสูตรต้นตำรับตราโคคา จัดจำหน่ายโดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน
ของปริศนาจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่าเป็นบะหมี่ราดหน้าตราโคคา
ไอ้นินจาเอาของมาเฮ้ย โอ้โหโอ้โห อ่า เอาของของข้าคืนมา
เจ้าได้ใช่ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาไปเลย
เฮ้ย โอ้ยเจ็บเว้ย
เจ็บมากเจ็บ
เจ็บเว้ย
ขาผมเจ็บมาก
โอ้โหเจ็บเว้ย
จอมยุทธท่านจอมยุทธ
ท่าน
ท่านจอมยุทธ
จ่า
เป็นไง
นินจามันเอาของไปแล้วมัน
นินจาเอาของไปเหรอ
ใช่แล้วท่าน
แล้วมันไปไหนอะ
ท่านไปไหนเหรอ
อ๋อเอาของปริศนาเหรอ
ใช่
เอาของไปแล้วเหรอตายแล้วนินจาตายแล้ว
ท่าน
ทำไม
ท่านไปบอก
บอกใครอะ
ไต้ซื้อไต้ซื้อ
ไต้ซื้อ
ไต้ซื้อด้วยว่าข้า
ไต้ซื้อไหนอะ
ไต้ซื้อจะมาไต้ซื้อ
ไต้ซื้อ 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 นี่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 ไต้ไต้ซื้อไต้ซื้อไต้ซื้อมาก็ดีแล้วทันเวลาพอดีเลย
อามิตรพุทธ
อ่าอมุตพิษ
โยม
เกือบไม่ได้มึงนี่ ไต้ซื้อ
โยมโยมใช่ไหมที่นิมนต์อาตมามาเจิมรถ
บ้าไม่ใช่
ไม่ใช่
เขามาต่อสู้กัน
ท่านอ้าว
ท่าน
โยม
ท่าน
นี่ท่านเป็นอะไร
อะไรข้าโดนนินจาฮาตุริ ข้าคงไม่ไหวแน่ท่านไต้ซือ
นี่ นินจาฮาโตริ
ช่วยข้าด้วย ก็
นี่
นินจา
อาตมาว่ารีบจองศาลาก่อนดีกว่า
ยังครับคือข้าโดนไอ้ ท่านคงช่วยข้าไม่ได้แน่
ขอสร้อยข้าดีกว่าสร้อย
เอาสร้อยเฮ้ยเฮ้ยเอาสร้อยเลยแล้ว
เอาไว้เอาไว้ก่อนท่านไต้ซือ
ว้า
นินจา <laughs> ฝีมือไม่ถึงข้าหรอก
ข้าเจ็บอยู่ท่านช่วยข้าด้วยแต่ข้าคิดว่าท่านคงช่วยไม่ได้แน่ฝีมือท่านยังไม่ถึงขั้น
เหรอ
ใครมันคือใคร
คนที่จะไปนำของมาให้ท่านได้มันเป็นใครไม่ใช่ข้าไม่ใช่ไต้ซื้อ
ก็คือชอลิ้วเฮียง
ชอลิ้วเฮียง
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 เป็นใคร
นั่นนะชอลิ้วเฮียง
ร้องด้วยสิร้องด้วย
ว่าไงนั่น ท่านเป็นไง ระวังค่ะ
ชอลิ้วเฮียงที่เขาล่ำลือมีกิตติศัพท์ว่าถล่มวังค้างคาว แต่หน้าตาอย่างท่านน่ะคงถล่มวังค้างคาวไม่ได้ท่านคงถล่มได้แต่เหนียวไก่ตำตก
วาจาก้าวเล่า
เก้าเล่าเล่าเก้าเล่าเก้าเล่าอะไรล่ะ
วาจาก้าวเล่า ท่านจะมาท่านจอมยุทธ เรียกเรามา
เล่า ว้าว
แม่เขาล่ำลือว่าท่านชอลิ้วเฮียงเนี่ยวิชาล้ำเลิศ ถ้าอยากจะทราบเหลือเกินว่าวิชานี้ท่านเคยเรียนมาหรือเปล่าฮะดู โอ้โห วิชานี้
วิชานี้ ยืนมองมองตรง
เขาล่ำลือกันว่าเจ้าเนี่ยมีวิชาตัวเบา
แน่นอน
เราจะมาพิสูจน์ว่าใครจะเบากว่ากัน
เชิญท่านแต่ซื้อก่อนสิ
<laughs> ดู
โอ้โห
เป็นไง
ล้ำเลิศไปเบานี่เหรอ
ใช่
แค่ศูนย์ใช่ไหม
โอ้
ดูเรามา
ได้สิ บัดซบยิงเลย
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยของเขา
เอาเลย เอาเลย เอาออกก่อน ลงถือให้
พิธีกรรายการนี้บ้าเนี่ยเหรอ
อ้าวท่านไหนพูดอย่างนั้นล่ะ ว่าเขาบ้าได้ไง อย่าลืมที่ว่าเราเลิกแล้วเราต้องรับตังค์กับคนบ้า
ชักดาบ
โอ้
อะไรนะชักดาบ
ชักดาบ
อ้าวพวกเราชักปืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยัง ยังยังยิงต่อเนี่ยโอ้
เชิญ
โอ้โห ของเราแค่ศูนย์เหมือนกัน
ยังยังไม่ได้เหยียบยังไม่ได้เหยียบ
ยัง ฮะ
เยอะ โอ้โห เหลือเชื่อ
น้ำหนักเพิ่มนี่วะ
ว่าท่านเบากว่าไต้ซื้อ
อ่า
ยังมีข้าอยู่คนหนึ่ง
นี่
อ่า
ข้าจะให้ท่านดูถ้าท่านรับข้าได้สามเพลงข้าจะยกย่องท่าน
ให้ใครดูล่ะ
เนี่ย
อ้าวพวกเราไม่ต้องดูกันกันนะ
เอาแจมด้วย
อ้าวโอเคจะดู
รับไปเลยเพลงแรก
สามเพลง เชิญเชิญเลย
ต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ เพลงที่สอง
อะไรลูก
กากีนานะกากากีนานะโกนาลาวกากีนานะกากีนาต้องมีเพลงที่สามเพลงที่สาม ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียแต่ ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ดูไม่ ดูไม่ดูดูไม่ดูไม่เสียแต่
โอ้โหท่านจอมยุทธเราจะสู้ไหวเหรอ
ฝีมือล้ำเลิศมากมาทีเดียว
โอ้โห
แบบนี้เราแพ้แน่นอนสามเพลงที่ร้องมาเนี่ยเราฟังไม่ได้สักเพลงประลองยุทธกันเหรอ
ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย ฝ่ามือฝ่ามือฝ่ามือ
แน่นอน ฝีมือของเจ้า มันไม่ประนามมือข้าอยู่แล้วเหรอ
ได้ อะไร
โอ้โห โอ้ โห โอ้โห
จิ๊บจอยว้า เดี๋ยว แกตายตั้งนานแล้วเนี่ยของอยู่ไหน
อ๋อ
ของอ่ะ
ข้าดูเพลินนะ
ของ
ร้องเหรอ
เอาละ
สิ่งของนั้นเหรอ มันเป็นเช่นไรรูปร่างลักษณะมันเป็นเช่นไร
อ่า
ฉันอยากทราบเหลือเกิน
อ่า
ไม่สรุปแล้วมันเกี่ยวที่เล่นกันไปไหมเนี่ยพี่
ฮะ
สรุปแล้วมันเกี่ยวที่เล่นกันไปไหมเนี่ย
ขอร้องอย่าคัดค้านนะมา อย่าคัดค้านมุกพวกเรานะมา
คำเดียวคำเดียว
เฮ้อ
พูดมาเลย
บ้า บ้าจังเลยอ่ะ
น่ารัก
บ้าจังเลย
คำนี้ช่างน่ารัก
นี่
บ้าจังเลย
สิ่งของสิ่งนั้นมันเป็นรูปร่างลักษณะอย่างไรขอเชิญทุกท่าน ตอบหน่อยนะว่า
เอาละนี่คือของว่างั้นเถอะ
ของที่ต้องเอามาเนี่ยว่าจะเป็นอะไร
ที่นินจาชิงเชิงไว้เนี่ยนะ
ชิงไปเมื่อกี้นี้